เดี๋ยวช่วงนี้ครับพาไปดูเรื่องของน้ำป่าไหลหลากกันหน่อยนะครับ เกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนใน2ตำบลของอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ประชาชนต้องเก็บของขึ้นสู่ที่สูงเนื่องจากระดับน้ำยังคงเพิ่มสูงครับ เกิดเหตุฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาวันนี้นะครับ เป็นเหตุให้เกิดน้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำท่วมขัง โดยมีความเสียหายในตำบลแม่อายหมู่ที่ 6 หมู่ที่ 8 นะครับ โดยลำน้ำอายเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมถนนภายในชุมชน และบ้านเรือนประชาชนบางส่วน ขณะนี้ระดับน้ำยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ จึงมีการแจ้งเตือนประชาชนให้เก็บของขึ้นสู่ที่สูง และที่ตำบลมะลิกาหมู่ที่ 9 นะครับ ลำน้ำอายเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมถนนภายในชุมชน และก็บ้านเรือนประชาชนบางส่วน ซึ่งขณะนี้ระดับน้ำยังคงเพิ่มสูงอย่างต่อเนื่อง จึงขอแจ้งเตือนประชาชนให้เก็บของขึ้นสู่ที่สูงโดยด่วนนะครับ
ทั้งนี้ค่ะอำเภอแม่อายได้สั่งการให้สมาชิกกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอแม่อายที่ 5 ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันและผู้ใหญ่บ้าน เร่งดำเนินการลงพื้นที่เข้าให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย ขณะนี้อยู่ระหว่างการให้ความช่วยเหลือค่ะต้องบอกว่าประชาชนที่อยู่ริมน้ำนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ เรียกว่าเสี่ยงน้ำท่วมนะคะ
ใช่
ก็ตอนนี้ค่ะก็ให้เก็บของขึ้นสู่ที่สูงด้วยนะคะ อย่าประมาท
ครับ